รอบนี้เปิ้นเอาแต๊แล้วเน่อ กับร้านก๋วยเตี๋ยว 20 บาทตี้อยู่เจ็ดยอดเชียงใหม่ อัปเกรดมีข้าวราดแกง น้ำพริกปลาทู ไข่ชะอม หรือว่าหมูสะเต๊ะ ขนาดทอดกากหมูยังน่ากิ๋นขนาดนี้ตี้ร้านนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าอยุธยาแถวเจ็ดยอดพลาซ่า ขายก๋วยเตี๋ยวในราคาย่อมเยาทุกถ้วย 20 บาท สั่งได้กู้เส้น บ่ว่าเส้นเล็กเส้นใหญ่ วุ้นเส้นหมี่เหลือง รับประกันความแซ่บด้วยใส่พริกเน้นๆ บ่กิ๋นเผ็ดก็เอิ้นเปิ้นไว้ก่อนเลย ตี้นี่มีตึงน้ำแห้งแล้วก็น้ำตก รสชาติบอกเลยครบรสจี๊ดจ๊าดมากเจ้า
ท็อปปิ้งก็เลือกเอาเลย 19 บาท ตึงหมูตุ๋นตับลวก
บ่ต้องตี๋หัวกั๋น ตี้นี่เปิ้นมีข้าวราดแกงแล้วนะเจ้า ตี้หันอยู่เป๋นกะเพราไส้อ่อนราคา 69 บาท หื้อไส้เน้นๆ เลย ร้านนี้พ่อครัวรสชาติจัดจ้านเลย กะเพราเหมาะ ไปกั๋นต่อ สำหรับคนตี้ชอบมักหมูสะเต๊ก ตี้นี่ก็มีจัดมาหื้อแล้วนะเจ้า ตึงน้ำจิ้มแล้วก็อาจารย์ ได้มา 10 ไม้ สนนราคา 90 บาท แล้วตั๋วจะไปพลาดเมนูข้าวราดแกงต่างๆ ราคาเริ่มต้น 55 แนะนำเซตนี้เลย น้ำพริกกะปิไข่ชะอมมาพร้อมกับป๋าทูตั๋วบะเล่น ตี้นี่ก๋วยเตี๋ยวเปิ้นว่าแซ่บแล้วกับข้าวเปิ้นก็ทำเถิงเหมือนกั๋น ใผตี้อยู่แถวเจ็ดยอดพลาซ่าต้องห้ามพลาดร้านนี้เลย มีทั้งก๋วยเตี๋ยวกับข้าวคาวหวานครบจบ หรือว่าขนมถ้วยก็มีนะ แล้วตี้นี่เปิ้นมีตี้จอดรถยนต์รถเครื่องตวย ปะเลอะขี้เต๋อมาจอดตังนี้ได้เลยนะเจ้า พิกัดร้านหื้อตั๋วเลยเจ็ดยอดพลาซ่าไปหน้อยนึ่ง ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเข้าท่าอยุธยาเปิ้นเปิดทุกวันเลยนะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าจนถึงตี 4 เกิ่งเลยเจ้า